สวัสดีครับ วันนี้ผมแบงค์นะครับ วันนี้ก็จะทำการรีวิวน้ำหอมอีก เช่นเคยนะครับ ซึ่งน้ำหอมที่จะนำมารีวิววันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมของ Britney Spears ตามที่ผมถนัดแหละ ก็คือเรียกว่ายังไงดี เป็นแฟนคลับก็เลยมีเยอะนะครับ แต่ว่าถนัดมันก็แปลกๆเนาะ ก็ ตัวนี้ชื่อว่า Circus Fantasy นะครับ หรือ Fantasy Circus สักอย่างหนึ่ง แต่ประเด็นก็คือตัวนี้ออกมาในช่วงปี 2009 ซึ่ง Britney Spears ออกอัลบั้ม Circus ซึ่งเป็นอัลบั้มที่หลังจากที่วิกฤตมรสุมชีวิตของนาง เข้ามาในชีวิตเยอะแยะตั้งแต่ช่วงปี 2007 นะครับ 2009 เนี่ยเป็นปีที่ทางตัว Britney เองเนี่ยพยายามที่จะ กลับมาพังงาดอีกครั้ง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จนะครับ ในอัลบั้ม Circus ก็ขายดีแล้วก็มีเพลงฮิตติดชาร์ตมากมาย เช่น Womanizer เพลง Circus อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เลยกำเนิดน้ำหอมตัวนี้ ซึ่งปกติเวลาที่นาง ออกอัลบั้มหรือมี ผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ย นางก็จะชอบพ่วงน้ำหอมมาด้วย ซึ่ง Circus ก็คือหนึ่งในนั้นครับ เห็นชื่อว่า Circus เนี่ยกลิ่นมันไม่ได้เป็นแบบกลิ่นช้างกลิ่นม้าไม่ใช่นะ ไม่ได้หมายถึงว่าชื่อละครสัตว์แล้วจะกลิ่นเป็นสัตว์นะครับ แต่ว่ามันเป็นน้ำหอมที่กลิ่นออกแนว floral floral ออกแนว sweet sweet หวานๆแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมีความ fruity อ่ะมันมีความสดชื่นอยู่นี้มากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูขวดแบบชัดๆ ปึ้งปึ้ง จริงๆมันก็ชวนให้นึกถึงแบบพวกจุลินทรีย์นะ แต่ว่าเคยอ่านเจอว่า Britney ชอบสีฟ้านะครับผม ซึ่งก็น่าจะจริง แต่ความประหลาดของมันก็คืออ่ะนางจับขวดให้เป็นสีฟ้าที่นางชอบ แล้วเพชรเม็ดเล็กๆอ่ะให้เป็นสีแดง มันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับแบบ จุลินทรีย์อ่ะเชื้อโรคยังไงไม่รู้ แต่ก็สวยดีนะ ผมชอบครับ โอเค ผมก็จะอ่านโน้ตให้ฟัง การอ่านโน้ตเนี่ย ผมจะอ่านเพื่อให้ คุณได้คิดตามว่ามันกลิ่นแบบไหน มันมีกลิ่นประมาณไหน แต่ความรู้สึกของกลิ่นอาจจะไม่ได้เป็นแบบโน้ตก็ได้นะครับ บางทีกลิ่นนี้กลิ่นนี้กลิ่นนี้โน้ตแบบนี้ หลาย ๆ อย่างมารวมกันอ่ะกลิ่นมันออกไปในทางหนึ่งไม่ได้เป็นตามที่เขาบอก โอเค สำหรับ Britney Spears Circus Fantasy นะครับ จะมี top note คือ Raspberry Apricot Blossom แล้วก็ Sugar นะครับผมน้ำตาลอย่างเงี้ยส่วน Middle Note นะครับ ก็จะมี Orchid Peony นะครับ แล้วก็กลิ่น Water Lily นะครับ Water Lily ก็คือกลิ่นพวก โลตัสก็คือดอกบัว แล้วก็ base note ก็จะกลิ่น sweet note นะครับ ก็คือกลิ่นหวานๆนะ ก็น่าจะเป็นกลิ่นสังเคราะห์แหละ แล้วก็มีกลิ่นวานิลา กลิ่นมัส กลิ่น violet แล้วก็ woody note นะครับผม โอเค ข้างนี้ ด้านขวามือเป็นข้างที่ผมฉีดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วว่าสั้นนะครับผมเป็นแลลิ้นพันกันกระโดดด้วยนะ แต่ด้านนี้จะเป็นฉีดใหม่ฉีดตอนนี้เลยนะครับแล้วก็จะได้กลิ่นเขาเรียกว่าไงนะ กลิ่นปัจจุบันทันด่วนนะ โอเค คือผมจะบอกว่ากลิ่น Circus Fantasy เป็นกลิ่นที่ floral เป็นกลิ่นที่มีความแบบ จริงๆมันไม่มีโน้ตของความเป็น citrus เลยนะแต่ว่าผมรู้สึกถึงความ citrus ซึ่งมันอาจจะอยู่ใน Apricot Blossom ก็ได้นะครับ มีความเบอร์รี่เบอร์รี่นั่นก็คือราสเบอร์รี่นั่นเอง แล้วก็มีความ sugar มีความน้ำตาลอย่างที่เขาว่าแหละแต่อันเนี้ยมันจะเป็น sugar สีขาวนะก็คือน้ำตาลทรายขาวอ่ะไม่ได้เป็นน้ำตาลทรายแดงเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้กลิ่นแบบ คือถ้าเป็นก่อนหน้านี้ Fantasy Intimate Edition อ่ะ มันจะเป็นกลิ่นน้ำตาลทรายแดงใช่ไหครับมันก็จะเป็นกลิ่นที่แรงๆหน่อยแบบกลิ่น หนักขึ้นมาหน่อยแต่อันเนี้ยมันเป็นน้ำตาลทรายขาวอ่ะ ก็แอบเหมือนกลิ่นน้ำตาลมิตรผลของเรา <laughs> เหมือนกันนะเวลาที่แบบตักขึ้นมาอย่างเงี้ย กลิ่นแรกก็จะรู้สึกแบบ หวานหวานสบายสบาย floral นะครับแล้วก็สดชื่นมากจริงๆผมมองว่ากลิ่นเนี้ยมันมีความยูนิเซ็กในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่อาจจะไม่เหมาะกับผู้ชายที่แบบว่าเฮ้ยโคตรเท่อะไรเงี้ยแต่ผู้ชายหวานๆน่ารักใส่เสื้อสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย จัดระเบียบตัวเองก่อนนะครับ แล้วทีเนี้ยกลิ่นที่เขาบอกว่าเป็นกลิ่น water lily กลิ่น peony กลิ่น orchid ผมไม่แน่ใจว่ากลิ่น orchid นี้มันจะออกไปแนวไหนแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นดอกไม้ที่มีความละมุนละมุนนะครับผมตามสไตล์พวกกลิ่นแบบดอกกล้วยไม้เนี่ยแล้วก็ peony เนี่ยจะมีความเหมือนกับกุหลาบแต่เป็นกุหลาบอ่อนๆนะมีความคล้ายๆแต่ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะมีความคล้ายคลึงกับกุหลาบสีชมพูอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ พวก water lily เนี่ย ผมอ่านตรงนี้ผมจริงๆผมควรจะบอกว่าดอกบัวกลิ่นดอกบัวเนี่ยมันจะออกมาตอนท้ายๆนะ ผมว่ากลิ่นดอกบัวนะจะออกมาช่วงกลางไม่ใช่ท้ายหรอกช่วงกลางครับคือช่วง 20-30 นาทีแรกก็จะกลิ่นที่ผมบอกเลยสดชื่นมีความสุขหวานๆกลิ่นแบบ น่ารักกลิ่น floral แล้วก็มีความสดชื่นอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงช่วงกลางๆเนี่ยกลิ่นก็จะมีความแบบว่า มันจะลดมันจะ tone down ความ citrus ความ floral ลงไปครับมันก็จะมีความแบบว่าสุขุมนุ่มลึกขึ้นมาความสุขุมนุ่มลึกนี้น่าจะมาจากกลิ่น wood นะครับผมแล้วก็มีความมัสแน่นอนใช่ วางไหมวางเนาะนะครับ ก็มีความ musky นะครับเป็น signature ของ line Fantasy ของ Britney นะครับก็จะมีความมัสอยู่ด้วย แล้วก็มีความวานิลานะครับผมซึ่งเป็น base ฐานของนางอยู่แล้วที่ชอบทำ แล้วก็ ผมว่าไอ้กลิ่น sweet note อะกลิ่น sweet note ก็คือกลิ่นหวานๆกลิ่นขนมที่เขาว่ามันจะมาตั้งแต่กลิ่นกลางแล้วก็ไปถึงกลิ่นปลายคือจริงๆกลิ่น sweet note เนี่ยมันจะอยู่ที่ base note แต่ผมรู้สึกว่าตอน middle note มันก็ขึ้นมาครับแล้วตอนนี้ก็ยังมีอยู่มันเป็นอารมณ์แบบ เดินเข้าไปร้าน ที่แบบมีความขายลูกกวาดขายขนมอย่างเงี้ยครับ โอเค สำหรับกลิ่นนี้นะผมเคยฉีดกลิ่นนี้แล้วมีคนชมถึง2ครั้งตอนแรกนะครับผมเคยฉีดกลิ่นนี้ตอนนั้นเป็นตอนเช้าๆเลยผมไปทำงานแล้วมันมีอีเวนต์ตอนเช้าแล้วปรากฏว่าน้องที่ทำงานเนี่ยเดินมาใกล้ผมแล้วบอกว่าพี่ ทำไมพี่ตัวหอมจังพี่ใช้น้ำหอมอะไรอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกเอ้ยดีมากเพราะตอนนั้นเป็นช่วงเช้าๆครับน้ำหอมตัวเนี้ยฉีดตอนเช้าๆจะเป็นอะไรที่สดชื่นมากแล้วถ้าฉีดตอนกลางวันร้อนๆมันก็อยู่ได้เพราะมันมีความแบบ citrus นิดนิดนึงอ่ะมันมีความสดชื่นนะครับก็เลยทำให้ตอนเช้าๆอ่ะมันสามารถที่จะ อยู่ได้ตอนเที่ยงๆก็อยู่ได้คือเป็นน้ำหอมที่แบบใช้ได้ตลอดเวลาแล้วก็เข้าถึงผู้คนง่ายเพราะว่า หลังจากนั้นน่ะเมื่อไม่นานมานี้ไม่กี่เดือนเนี่ยครับน้องสาวผมน้องที่ทำงานเขาแบบว่า เหมือนผมแบบว่าเอ้ย พาพี่กลับห้องหน่อยไปเอาของอะไรเงี้ยไปเปลี่ยนเสื้อใช่หนูขอใช้น้ำหอมพี่ได้ไหม แล้วน้ำหอมผมอะเต็มโต๊ะแล้วผมก็อ่ะเลือกเอาอยากเอาอะไรนางก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ดมเปิดขึ้นมาแล้วก็ดมหลายอันมากนะครับผมซึ่งนางก็ไม่ถูกใจ เท่าไหร่ในกลิ่นที่มันหวานๆแบบผมบางทีน้ำหอม Britney เขาจะเป็นกลิ่นแบบหวานๆหวานขนมไปเลยอะแต่นางก็มาจับตัวนี้แล้วนางก็ดมแล้วก็เลือกที่จะฉีดตัวนี้เพราะน้องบอกว่าเอ้ยตัวนี้หอมจังหนูรู้สึกว่ามีความสดชื่นมันมีความ floral มันมีความแบบ มันไม่ได้หนักเกินไปนะครับผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน้ำหอมตัวนี้น่าจะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นผู้ชายที่แบบอย่างที่ผมบอกอะหวานหวานเป็นผู้ชายน่ารักเป็นผู้ชายขี้เล่นอย่างเงี้ยครับจะไม่ใช่ผู้ชายที่เซ็กซี่หรือสุขุมนุ่มลึกนะจะไม่เหมาะส่วนถ้าเป็นผู้หญิงอะก็จะเป็นเด็กวัยแบบวัยเรียนวัยทำงานเริ่มต้นทำงานอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นระดับผู้บริหารก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีแบบใจดีมากๆใจดี ใจดีแบบว่าขึ้นเงินเดือนให้ตลอดอย่างเงี้ย นะครับจะไม่ได้เหมาะกับ ผู้ใหญ่ที่แบบว่าเคร่งขรึมนักโอเค ก็หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์ที่มีคนคอมเมนต์ผมบ้างอยู่ถึงอาจจะไม่ได้แบบเยอะมากแต่ผมก็รู้สึกชื่นใจนะครับผมแล้วก็จะสรรสร้างผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าจะชอบกัน สำหรับวันนี้ผมกับ Britney Circus Fantasy ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ กดไลค์กด Subscribe ให้แบงค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ สั้นจังเลยอันเนี้ย